สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุคนนะครับเนาะ มื้อนี้กลับมาพ้อกับผมคือเก่านะครับ เซลล์รักจากคูโบต้าเอเชียคูโบต้าบันดุงนะครับ มื้อนี้ก็ได้ต้อนรับลูกค้านะครับผมลูกค้าทางตำบลคำสะอาดนะครับเพิ่นเขามาเลือกมาชมนะครับ ทดลองขับ L4018SP นะครับเป็นรถมือสองเนาะพี่น้องเนาะ คันนี้เลยครับนะครับ เพิ่นก็ได้ลองสตาร์ทเครื่องลองอีหยังเบิ่งแล้วก็ ว่าถืกใจแล้วพี่น้องถืกใจคันนี้ว่าซั่น นะครับผมเป็นรถปี 65 นะครับ300กว่าชั่วโมงนะครับผม ตกลงว่าสิจองคันนี้นะครับผม สุดท้ายก็จองนะครับผมจองรถคันนี้นะครับผมสวยๆงามๆสภาพนางฟ้านะครับ337 ชั่วโมงนะครับผม ถ้าบ่อยากพลาดข่าวสารดีๆก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เซลล์รักนำนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ